นั่งคอยใครเนาะ คอยใครเนาะ จะกลับแล้วกลับแล้วนี่ จะกลับแล้ว จะกลับแล้วจ้า พ่อจะกลับแล้วจ้า จะกลับแล้วจ้า ถ่ายรูปหน่อยจ้าจะกลับแล้วเออกลับแล้วกลับแล้วถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวดีนู่นนู่น มองไปข้างหน้านู่น เอออกผายไหลพึงเอออกอกผายไหลพึง นู่น เห็นไหม เดี๋ยวกลับแล้วฝนตกแล้วเดี๋ยวค่อยกลับแป๊บเดียวอีกห้านาที เขามาเปลี่ยนเวรแล้วเนี่ยฮะเขามาเปลี่ยนเวรแล้ว เขามาเปลี่ยนเวรแล้ว หิวข้าวแน่นี่ หิวข้าวใช่ไหม หืม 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 เสียงดีแต่ว่า เสียงดีจังเลยวะ เสียงดีจังเลยวะเสียงดีจังเลยวะ เสียงดีจังเว้ย หมาอะไรเสียงดีจังวะ เสียงดีจังวะ เสียงดีจังเว้ย กลับแล้วกลับแล้วแป๊บเดียวคอยก่อน โอ้ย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 หมวกอีพ่อหมวกอีพ่อ ไอ้หมวก แมวอย่าเล่น อุ้ยไปมาเลยไปมาแล้ว